จิตมันส่งไป กายมันคลายวาง ตั้งสติได้ก็ลงมือใหม่ เผลอหลับไปก็ดี เผลอฟุ้งซ่านขึ้นมาก็ดี สติรู้ได้สติขึ้นมา ก็ลงมือประพฤติปฏิบัติใหม่ ก่อนที่จะลงมือประพฤติปฏิบัติก็ลองพิจารณาดูความผิดพลาด อะไรเป็นเหตุให้เราเผลอสติ อะไรเป็นเหตุให้เราส่งจิตออกนอก เราก็ลองพิจารณาดู รู้แล้วเห็นแล้วก็ตัดลงวางลง เข้าใจแล้วก็ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่น เพราะถ้าเราเข้าใจ จากสัญญามันก็จะเกิดปัญญาขึ้นมา ให้ได้รู้ให้ได้เห็นในสิ่งต่างๆหายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ หายใจเข้านึกรู้ หายใจออกนึกก็รู้ กำหนดรู้สิ่งต่างๆลมหายใจเข้า ลมหายใจออก พิจารณาอรรถธรรมต่างๆ ที่เราได้รู้ได้เห็นได้ยินได้ฟังมาก็ได้ เห็นอะไรรู้อะไรลองพิจารณาดู ธรรมที่เป็นเครื่องอยู่ของเรา วิหารธรรมประจำใจของเรา เราก็พิจารณาไป จิตมันอยู่นิ่งเฉย สติก็พิจารณาในความเฉยความนิ่งอยู่ตรงนั้น เหมือนเราหย่อนเบ็ดลงไปในน้ำ เราก็จดจ้องอยู่ที่สายเบ็ด เราก็จดจ้องอยู่แต่ที่น้ำวิ่งตรงนั้น สติในความสงบ มันก็เป็นเฉกเช่นเดียวกัน เฝ้าดู เฝ้ารู้ในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มีอะไรกระเพื่อมขึ้นมา มีอะไรฉุดรั้งให้จิตเกิดความสั่นไหวขึ้นมา สติก็จะไปพิจารณาให้เห็น ทำความเข้าใจกับสิ่งต่างๆทำไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปสนใจใคร สนใจแต่ใจเจ้าของ อยากก็รู้ ไม่อยากก็รู้ เฉยก็รู้ ไม่เฉยก็รู้ อดทนให้มากขึ้น ทำความเพียรให้มากขึ้น ทำความสม่ำเสมอให้เกิดขึ้นกับตัวของเรา เพราะว่าการประพฤติปฏิบัติเป็นการทำซ้ำๆ ซ้ำๆ ในอิริยาบถเดิม แต่มีความก้าวหน้าในความรู้ความเห็นเพิ่มเติมมากขึ้น เหมือนเราประพฤติปฏิบัติสิ่งใดเป็นประจำ ทำไปเรื่อยๆมันจะเกิดความชำนิชำนาญขึ้นมา ยิ่งถ้าเราใช้ใจในการประพฤติปฏิบัติ จิตพิจารณาในสิ่งต่างๆ ก็จะเกิดปัญญาขึ้นมา มีความแตกฉาน มีความก้าวหน้า มีความฉลาดเพิ่มเติมมากขึ้น ยิ่งทำซ้ำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ความรู้ความเห็นก็จะแผ่ไพศาลไป เพราะเกิดจากความชำนิชำนาญนั่นเอง สติจะเป็นตัวรู้ตัวเห็นในสิ่งต่างๆ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ พุทโธ พุทโธไป สงบดีแล้วนิ่งแล้วก็พิจารณาอยู่อย่างนั้น ธรรมใดที่เกิดขึ้นมาเหมือนปลากินเบ็ด ปลาฮุบเหยื่อขึ้นมา เราก็ต้องมีเรี่ยวแรงในการฉุดยื้อ ให้ปลานั้นขึ้นมาจากน้ำนั่นเอง กิเลสตัณหากามราคะก็เฉกเช่นเดียวกัน เมื่อมันอยู่ในความสงบมันก็อยู่ได้ไม่นาน จิตที่มันนิ่ง จิตที่มันเฉย สิ่งเหล่านั้นก็จะดิ้นรนขวนขวาย เพราะมันเคยเป็นเจ้าของ มันเคยครอบงำจิตใจของเรา ความรู้ความเห็นต่างๆ ถูกมันครอบงำอยู่เป็นเวลานาน จิต ก็จะค่อยๆขัดเกลาให้เกิดปัญญาขึ้นมานั่นเอง เอาละบัดนี้ก็เห็นสมควรแก่เวลาในการประพฤติปฏิบัติในช่วงนี้ ให้เราทำความรู้อยู่กับปัจจุบัน ให้เราพิจารณาถอนจิตขึ้นมาอยู่กับปัจจุบัน จับความรู้สึกที่เป็นปัจจุบัน พิจารณาเวทนาที่เรากำลังเสวยอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเวทนาทางกาย เวทนาทางใจ อะไรเป็นเวทนาที่จิตของเรากำลังตกอยู่ในเวทนานั้น สุขเวทนาก็ดี ทุกขเวทนาก็ดี หรือความไม่สุขไม่ทุกข์ที่เรียกว่าอุเบกขาเวทนา ให้เราพิจารณา เวทนาที่เป็นปัจจุบัน อนุโลมปฏิโลมย้อนกลับไปตอนที่เรา เริ่มลงมือประพฤติปฏิบัติ กายใจของเรามีเวทนาใดครอบครองอยู่ ตอนนั้นเป็นสุข ตอนนี้อาจจะเป็นทุกข์ ตอนนั้นเป็นทุกข์ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นทุกข์เหมือนกัน ก็ให้เราพิจารณา ให้จิตของเราเกิดปัญญาความรู้ความเห็น จากนั้นก็ทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ค่อยๆเคลื่อนมือขวามาวางบนหัวเข่าด้านขวา ค่อยๆเคลื่อนมือซ้ายมาวางบนหัวเข่าด้านซ้าย ตั้งกายตรงๆ ตั้งใจดีๆ พิจารณาใจของเรา สุขทุกข์เปลี่ยนไปอย่างไร ยินดีพอใจเกิดขึ้นหรือไม่ จะไม่เป็นเหตุเป็นปัจจัยในการประพฤติปฏิบัติ จากนั้นยกมือทั้งสองข้างมาประกบเป็นรูปดอกบัวตูมที่กลางหน้าอกช้าๆ เห็นกายเคลื่อนไหวแม้เราหลับตาอยู่ มือทั้งสองข้างประกบ เป็นรูปดอกบัวตูมที่กลางหน้าอก ให้เราตั้งสัจจะอธิษฐาน ด้วยสัจจะบารมีอธิษฐานบารมี เมื่อเรานั้นได้มีโอกาสในการประพฤติปฏิบัติ จนสามารถเข้าถึงมรรคสีผลสีพระนิพพานหนึ่งได้โดยเร็ววัน นึกถึงบุญกุศลที่เราได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติมา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและพระราชินี ตลอดทั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระราชชนนีพระพันปีหลวง พระวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ ขอทุกๆพระองค์จงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน อุทิศให้กับบรรดาเจ้ากรรมนายเวรของพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ญาติเภตาเพื่อนสนิทมิตรสหาย ผู้มีอุปการะคุณต่อเราทั้งเก่าและใหม่ หรือสิ่งใดๆซึ่งต้องการบุญกุศลอยู่ไม่ว่าเป็นมนุษย์หรืออมนุษย์ก็ตาม ให้เขาได้รับบุญกุศลอยู่ร่วมอนุโมทนาบุญ ในการประพฤติปฏิบัติทำบุญทำกุศลของเรา เรียกว่าแผ่เมตตาอรญญาทุกครั้งในการประพฤติปฏิบัติทำบุญทำกุศล จากนั้นยกมือขึ้นจรดหน้าผากช้าๆ คลายจากสมาธิ ลืมตาขึ้นมาเตรียมตัวแผ่เมตตาด้วยวาจาอีกครั้งหนึ่ง อ่ะพากันแผ่เมตตาพร้อมๆสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น เราอุทิศบุญกุศลของเราให้หมดด้วยกัน อาเวลา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาโรคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มี ความเจ็บไข้ลำบากกายลำบากใจเลย อาพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีฆา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นนี้เถิด อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ สาธุ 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 อนุโมทามิ โยมดื่มน้ำสักคนละอึกก็ได้โยม ผ่อนคลายอิริยาบถ ให้อาตมามีเวลาดึงโพยขึ้นมาจากกระเป๋า ได้ก็ได้ พอดี ไอ้ที่เตรียมไว้ มาเปลี่ยนแปลงตอนฝนตกพอดี เตรียมซองนี้ไว้ ไม่ได้ซองปัจจัยนะโยม อันนี้เป็นซองที่จะเทศ แต่เผอิญ นึก นึกถึง สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาจะมาไปโรงพยาบาลบ่อยมาก ไปอยู่สามโรงพยาบาล โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน รู้จักไหมครับ โรงพยาบาลรามาธิบดี รู้จักไหมครับ โรงพยาบาลศิริราช รู้จักไหมครับ เออ ใครเป็นลูกค้าประจำสามโรงพยาบาลนี้บ้างครับ นะครับ โยมพ่อโยม อ่า โยม หลวงพ่ออาตมานะครับ เป็นลูกค้าศิริราช โยมแม่เป็นลูกค้าเวชศาสตร์เขตร้อนกับโรงพยาบาลรามา ซึ่งเผอิญว่าอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ มหาวิทยาลัยมหิดล รู้จักไหมครับ เป็นโรงงานผลิตหมอ นะครับ เป็นโรงงานผลิตหมอ นะครับ อาตมาก็ไปพาหลวงพ่อไปตรวจนะครับ หลวงพ่อแปดสิบแปด เข้าแปดสิบเก้า แล้วก็ไปเฝ้าแม่ แม่เข้าโรงพยาบาลไปอาทิตย์หนึ่ง นะครับ ที่เวชศาสตร์เขตร้อนนะครับ แล้วก็ไปสะดุดตา เครื่องหมาย ของ มหาวิทยาลัยมหิดล นะครับ เขามี คำขวัญเป็นภาษาบาลี นะครับ เขาเขียนว่าอัตตานัง อุปมังกะเร โยมเคยไปศิริราชไหม เคยเห็นตาศิริราชไหมครับ เคยเห็นไหม เอา ต้องเคยเห็นสิ เคยเห็นไหม เคยสังเกตไหม นะครับ ข้างบนเขาเขียน มหาวิทยาลัยมหิดล บางอันก็เขียนว่าโรงพยาบาลศิริราช นะครับ ข้างล่างจะเป็นคำ คำบาลีเหมือนกัน ก็คืออัตตานังอุป <coughs> ขออภัยโยม <coughs> อัตตานังอุปมังกเร นะครับ ซึ่ง มัน มันดีมากนะครับ มันดีมาก เป็นการสอนหมอ สอนพยาบาล หรือบุคลากรทางการแพทย์ ที่ให้บริการ นะครับ สมัยก่อนอาตมา เราก็เคยเป็นเด็กเนาะนะครับ ตอนเป็นเด็กหมอใจดีพยาบาลเป็นนางฟ้า นะครับ อันนี้ไม่ได้ว่า อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะโยมอย่าไปว่านะ พออยู่ไปอยู่มาหมอใจดีและพยาบาลเป็นนางฟ้า ไม่ได้มีอยู่จริง ในชีวิตจริงรันทดกว่านั้น เพราะคนไข้ก็งี่เง่าเหมือนกัน อาตมาไปโรงพยาบาลศิริราชก็ต้องไปแต่เช้า ไปเช็คอินหกโมงครึ่ง จะได้ตรวจก็สิบโมงครึ่ง อาศัยความเป็นพระกดดันพยาบาลให้รัดคิว เพราะว่าต้องฉันเพล ต้องฉันข้าว แล้วนึกถึงโยมที่เขาไม่มีผ้าเหลืองคุ้มครองกาย ก็ต้องไปตามคิว ระหว่างที่รอคนไข้ ก็นั่งบนรถเข็น อาตมาเป็นผู้ติดตามก็ต้องยืน ทำกายแข็งแรง เพราะบางทีโยมเขาก็ ลุกให้นั่ง แต่ก็เกรงใจ เพราะคนที่ลุกให้เราก็แก่กับเราอีก แต่เผอิญเขาเห็น เขาเห็นเราเป็นพระไงโยม นะครับ พระจะต้องนั่ง ใช่ไหม คือรถเมล์ยังมีที่นั่งพระให้เลย นะครับ บางทีอาตมาก็ไปดูเครื่องหมาย วันนั้นขึ้นรถไฟฟ้าพลาดไปนิดนึง เป็นที่นั่งบุคคลพิเศษโยม ไอเราก็พิเศษหรือเปล่าวะ พอได้นั่งปุ๊บโอ้นี่เราเป็นผู้พิเศษเลยทีเดียว อันนี้หลง อ่ะ มาเข้าเรื่อง นะครับ คำแปล พึงปฏิบัติต่อผู้อื่น เหมือนดังปฏิบัติต่อตัวเอง คำ คำขวัญเขานะครับ พึงปฏิบัติต่อผู้อื่น เหมือนปฏิบัติต่อ ตัวเอง ทีนี้ ในความเป็นพระสงฆ์ก็ต้องไปโรงพยาบาลสงฆ์ เมื่อวานก็พาหลวงพ่อไปเช็คหูที่โรงพยาบาลสงฆ์ นะครับ ไม่รู้ว่าพ่อหูไม่ดีหรือเราพูดไม่ชัด พ่อไม่ค่อยได้ยิน ไปทำเครื่องช่วยฟัง นะครับ โรงพยาบาลสงฆ์ก็มีคำขวัญเหมือนกัน อย่าว่าอาตมาโรคจิตนะโยมมันว่าง ตามันวอกแวกไม่ได้ เป็นพระต้องสำรวม ใช่ไหม เป็นพระจะไปส่องนู่นส่องนี่มันก็น่าเกลียด พระก็ต้องสำรวม นั่งนิ่งๆ แม้ว่าจิตมันจะเตลิดไปไหนแล้วก็ตาม โรงพยาบาลสงฆ์คำขวัญก็ยาว สมกับเป็นโรงพยาบาลสงฆ์โยม โยภิกขเวมังอุปถาเหยะ โสคิลานังอุปถาเหยะ ผู้ใดปรารถนาอุปถากเราตถาคต ผู้นั้นพึงอุปถากภิกษุเถิด คล้ายๆกันนะครับ พระองค์ทรงบอกว่าอย่ามาดูแลแต่ตัวเรา แต่ให้ดูแลผู้ที่ต้องการการดูแล การดูแลนั้นก็เหมือนกับดูแลตถาคตตัวพระองค์เอง ศิริราชก็เหมือนกัน อาตมาสรุปว่าการเป็นหมอเป็นพยาบาลก็คือใจเขาใจเรานั่นเอง ถูกไหมครับ อาตมามีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง ไปฟังท่านอาจารย์ไพศาล วัดป่าสุขโตท่านเทศน์ฟังไว้นานแล้ว เรื่องชายตาบอดกับตะเกียง เคยได้ยินไหมครับ ใครเป็นแฟนคลับท่านพระอาจารย์ไพศาลบ้าง ไม่มีเลยเหรอ ตายตาย ท่านเล่าเรื่องชายตาบอด ชายตาบอดเนี่ยไปเยี่ยมเพื่อนที่ต่างอำเภอ คนสมัยก่อนก็เดิน เดินไปหากัน ชายตาบอดเนี่ย เดินไปตอนกลางวัน เมาท์มอยคุยกันเพลินไปนิดนึง มันก็เลยมืดค่ำ เพื่อนจะมาส่งก็บอกว่าไม่ต้องมาหรอก เรากลับได้ เพื่อนบอกว่ามันมืดแล้วนะ หนทางอันตราย คนตาบอดก็บอกมันจะอันตรายตรงไหน ตอนมามันก็มืด ตอนกลับมันก็ต้องมืดเหมือนกัน มันจะต่างกันตรงไหน เพื่อนก็บอกถ้างั้นเราไปช่วย เพื่อนก็ไปหยิบตะเกียงมา ตะเกียง ตะเกียงไฟฉาย ตะเกียงเทียนเนี่ยโยม ตะเกียงแล้วก็มีเทียน นึกออกไหม เออ จุดให้เพื่อนตาบอด เพื่อนตาบอดก็ถามว่า เฮ้ย เอาอะไรให้กูเนี่ย ขออภัยพูดคำหยาบ เฮ้ย เอาอะไรให้เราเนี่ย ตะเกียงไง จะบ้าเหรอ คนตาบอดถือตะเกียงก็จะได้หัวเราะเยาะเรา ไม่เอา เอาไปเถอะ เราไม่ได้ให้นายสองทาง แต่เราให้เห็นให้คนที่เขาเห็น หลีกทางให้นายไง ใช่ไหม ครับ ปรากฏ ชายตาบอดก็คิดดี ใช้ได้ จัดไป ก็เดินถือตะเกียงไปเรื่อยๆ สักพัก ก็มีคนมาเดินชนชายตาบอดลง ชายตาบอดก็ เฮ้ย ตาบอดหรือไงมองไม่เห็นไงวะ เดินถือตะเกียงมาตั้งเบ้อเร่อเบ้อร่าเนี่ย เดินชนอยู่ได้ ไอ้เดินชนได้ไง คนที่เดินชนก็ขอโทษ แล้วก็ขอโทษ ชายตาบอดก็ยัง บ่นไม่เลิกโยม สุดท้ายคนที่เดินชนก็บอก คุณ คุณถือตะเกียงมา ผมก็เพิ่งเห็นนี่แหละ แล้วเขาก็มือไปจับตะเกียง โอ้ย เทียนมันหมดไปตั้งนานแล้ว ที่คุณถือมาคือตะเกียง แต่เทียนมันหมดไปแล้ว เรื่องมันจบตรงนี้โยม ท่านเล่าแค่นี้โยม ท่านบอกให้คนฟังไปคิดเอา อาตมาก็ฟังกลางวันโยมเอ้ย ก่ายหน้าผากไปแล้วรอบหนึ่ง ตื่นขึ้นมาเมื่อเย็นนี้ ก็ก่ายหน้าผากอีกรอบหนึ่ง จะเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้โยมฟังดีหรือเปล่า เพราะโยมที่มาที่นี้เป็นผู้มีปัญญา จริงๆนะโยม โยมเป็นผู้มีปัญญาใช่ไหมครับ โยมมาที่นี่หลักร้อย แต่คนหลักล้านเนี่ยเฮฮาอยู่ข้างนอกเลย ใช่ไหม แสดงว่าโยมเป็นผู้มีปัญญาใช่ไหมครับ ไหนผู้มีปัญญาตอบได้ไหม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า พระอาจารย์อย่าเล่าเลยทีหลัง เรื่องนี้แบ่งเป็นสองภาคโยม เป็นสองภาค ภาคแรก ภาคแรกเหมือนคำขวัญโรงพยาบาลมหิดล คิดถึงผู้อื่นบ้าง ใจเขาใจเรา นึกออกไหมครับ เพื่อนเนี่ยก็คิดถึงคน ตาบอดว่า ถ้าเดินมาแล้วมันมืดมืด เกิดรถรามันมาเฉี่ยวชนทำยังไง เราควรคิดใจเขาใจเราบ้าง ถูกไหมครับ การที่เราไม่พอใจไม่ยินดี ไม่ใช่เพราะเขาทำ ดีนะครับ เขาก็ทำไม่ดีเหมือนกัน แต่การที่เราไปตำหนิติเตียนเขาด้วยจิตที่เป็นอกุศล เราเองก็เป็นคนไม่ดีเหมือนกัน เดี๋ยวสักครู่โยมเดินลงไปข้างล่าง คนไปถึงก่อน แต่รองเท้ามันอยู่ข้างใน มันก็ต้องเหยียบย่ำรองเท้าที่อยู่ข้างนอก เพื่อไปหยิบรองเท้าข้างใน รองเท้าข้างนอกก็กระจัดกระจาย ไม่ได้ตั้งใจหรืออาจจะไม่มีมารยาท แต่พอใส่รองเท้าออกไปแล้ว เจ้าของรองเท้าเดินมา จิตเป็นกุศลหรืออกุศลโยม ใครวะ เตะรองเท้าฉัน ใครวะ เตะรองเท้าตู ใช่ไหม เขาผิดแล้ว เรายังไปผิดกับเขาอีก ถูกไหมครับ เพราะเราวางใจไม่เป็น วางใจให้ได้ วางกายให้ถูก วางจิตวิญญาณให้ดีโยม คราวที่แล้วอาตมาพูดว่า อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่ร่วมมิตรให้ระวังวาจา มันก็ประมาณนี้เลยโยม part แรกคือ เผื่อคนอื่นด้วย part ที่สองคืออะไร เมื่อกี้เฉลยไปแล้วนะ อย่าไปตัดสินบุคคลอื่น ในขณะที่เราเอง ก็ไม่สามารถตัดสินความประพฤติของตัวเราเองได้ ถูกไหมครับ เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าเราถือตะเกียงดับไป เพราะฉะนั้นการที่เขามาชน มันก็สมควรหรือเปล่า คนตาดีต้องระวังคนตาบอดใช่ไหม เออ คนตาบอดจำเป็นต้องระวังคนตาดีไหม เป็นคำถามที่นอนไม่หลับอีกหนึ่งคืนนะ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เลยโยม เป็นสิ่งที่เราต้องรู้จักการวางใจให้ถูกที่ อาตมาเคยถามโยมว่าคนมีศีลเป็นคนดีไหม แล้วคนดีจำเป็นต้องมีศีลไหม ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดลูกเมีย ไม่พูดปด ไม่ดื่มสุราเมรัย แต่ไม่ช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยาก เรียกว่าเป็นคนดีไหม คนขายเหล้า ขายเบียร์ ไปช่วยคนน้ำท่วม เรียกว่าเป็นคนดีไหม โอ้ย มันเป็นอจินไตยปัญหาโลกแตก เหมือนอาตมาถามโยมว่าไก่เกิดก่อนไข่ไหม นะครับ ปัจจุบันเขาเขาเฉลยแล้วนะโยม หลังจากร้อยกว่าปีผ่านมาเฉลยว่าใครเกิดก่อนใครนะครับ ถ้าโยมอยากรู้โยมก็ไปค้นไปหากับหลวงพ่อ Google นะครับ ท่านจะได้ไม่เงียบไม่เหงา นะครับ เพราะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่อาตมาเห็นว่าโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาล เขาก็มีจิตที่ต้องการดูแลผู้ป่วย แต่เราไปโทษว่าพยาบาลใจดีไม่มีอยู่จริง คุณหมอใจดีไม่มีอยู่จริง เราเอาอะไรไปตัดสิน อาตมานั่งมองอยู่คิดอยู่อย่างนั้น สุดท้ายก็สรุปว่ามันไม่ได้ดั่งใจเรา เราถึงเกิดความไม่ยินดีต่อมัน ถูกต้องไหมครับ คนตั้งเป็นร้อย หมอคนเดียว คนตั้งเป็นร้อยพยาบาลสามคน แค่เขาบริหารจัดการได้ขนาดนั้นก็ดีเท่าไหร่แล้ว มีอยู่ครั้งหนึ่งอาตมาไปรอรับยาอยู่ วันนั้นโชคดีมากคุณหมอ คุณหมอเห็น